นอกจากตัวแปรอิสระและตัวแปรตาม อันเป็นตัวแปรที่สนใจศึกษาแล้ว ยังมีตัวแปรอีกชุดหนึ่ง เป็นตัวแปรที่ผู้วิจัยไม่ประสงค์จะให้มี เนื่องจากเป็นตัวแปรที่มีผลกระทบต่อข้อสรุปของการวิจัย เรียกว่า confounding variable เป็นตัวแปรที่มีผลกระทบต่อการสรุปความเป็นสาเหตุของตัวแปรอิสระที่มีต่อตัวแปรตาม จำแนกเป็นสามชนิดใหญ่ๆ คือ ตัวแปรเกิน ตัวแปรคลาดเคลื่อน และตัวแปรสอดแทรก เดี๋ยวเราจะมาดูความแตกต่างของตัวแปรเหล่านี้แต่ละตัวค่ะ ตัวแปรเกินหรือ extraneous variable เป็นตัวแปรที่มีผลต่อตัวแปรตามเช่นเดียวกับตัวแปรอิสระ เป็นสิ่งที่ผู้วิจัยไม่ได้สนใจที่จะศึกษา แต่ต้องการควบคุม ไม่เช่นนั้นตัวแปรเกินอาจทำให้ผลที่ศึกษาไม่ได้ข้อสรุปที่เป็นจริง ทำให้ผลที่ได้คลาดเคลื่อนไปจากความเป็นจริง ในการทำวิจัยจึงต้องควบคุมตัวแปรชนิดนี้ให้มีอิทธิพลน้อยที่สุด ตัวแปรเกินอาจเป็นตัวแปรลักษณะทางกายในตัวคน เช่น พื้นฐานของผู้เรียน เพศของผู้เรียน อายุหรือประสบการณ์ของผู้สอน ซึ่งอาจมีผลต่อทั้งวิธีการสอนและผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน และตัวแปรเกินที่เป็นลักษณะทางสิ่งแวดล้อม เช่น ขนาดของโรงเรียน ประเภทของโรงเรียน จึงต้องควบคุมตัวแปรเกินเหล่านี้ไม่ให้มีอิทธิพลต่อผลการศึกษา ตัวแปรเกินที่สำคัญในการวิจัยทางศึกษาศาสตร์ ที่ผู้วิจัยควรทราบมีดังนี้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างการทดลอง แล้วส่งผลต่อตัวแปรตาม เช่น การทดลองโปรแกรมการส่งเสริมพฤติกรรมการป้องกันโรคของนักเรียน แต่ในระหว่างทำการทดลองใช้โปรแกรม มีโรคไวรัสสายพันธุ์ใหม่ระบาด หน่วยงานต่างๆ จึงมีการให้ความรู้เรื่องการป้องกันโรคแก่ประชาชน ทั้งทางวิทยุ โทรทัศน์ สื่อต่างๆ อยู่เป็นประจำ เหตุการณ์ดังกล่าวจึงส่งผลต่อตัวแปรตาม คือ พฤติกรรมการป้องกันโรคของนักเรียน ซึ่งไม่ได้เป็นผลจากโปรแกรมที่พัฒนาขึ้นแต่เพียงอย่างเดียว วุฒิภาวะ คือการเปลี่ยนแปลงของตัวแปรตาม ที่เป็นไปตามธรรมชาติเมื่อเวลาเปลี่ยนไป โดยเฉพาะการทดลองที่เป็นระยะเวลายาวนาน เช่น เด็กปฐมวัยอาจมีวุฒิภาวะทางอารมณ์สูงขึ้น ระหว่างภาคต้นกับภาคปลาย ถึงแม้ว่าไม่ได้มีการใส่การทดลองใดๆ ความคลาดเคลื่อนจากการเลือกกลุ่มตัวอย่าง เช่น ผู้วิจัยต้องการทดลองเทคนิคการสอนแบบใหม่ ว่าจะส่งผลต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนกว่าการสอนแบบเดิมหรือไม่ ผู้วิจัยเจาะจงเลือกห้องหนึ่งเป็นกลุ่มทดลองสอนด้วยเทคนิคแบบใหม่ และห้องสองเป็นกลุ่มควบคุม เป็นการสอนแบบเดิม แต่ทั้งสองห้องนักเรียนมีพื้นฐานความรู้และแรงจูงใจในการเรียนแตกต่างกัน ผลการทดลองที่ได้ย่อมมีความคลาดเคลื่อน เนื่องจากตัวแปรเกินคือพื้นฐานความรู้ของผู้เรียนและแรงจูงใจในการเรียน ซึ่งมีอิทธิพลต่อผลสัมฤทธิ์ในการเรียน อันเป็นผลจากการเลือกกลุ่มตัวอย่างที่ไม่เหมาะสม ตัวแปรคลาดเคลื่อนหรือ error variable เป็นตัวแปรที่ทำให้ผลการวิจัยนั้นคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง เกิดขึ้นจากความไม่ระมัดระวัง หรือผู้วิจัยขาดความรู้ได้แก่การสร้างเครื่องมือที่ไม่มีคุณภาพ หรือการเก็บรวบรวมข้อมูลที่ไม่มีคุณภาพเป็นต้น ตัวแปรสอดแทรกหรือ intervening variable มีผลกระทบต่อตัวแปรตาม มองได้สองลักษณะคือ ลักษณะแรกเป็นแบบที่ตัวแปรที่ได้รับผลมาจากตัวแปรต้น แล้วจึงส่งผลต่อไปที่ตัวแปรตาม เช่น การศึกษาความสัมพันธ์ระหว่าง สภาพเศรษฐกิจสังคมของครอบครัว กับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน พบว่ามีความสัมพันธ์กันสูง ซึ่งอาจเป็นไปได้ว่า สภาพเศรษฐกิจสังคมของครอบครัวสูง มีผลทำให้ความคาดหวังของครอบครัว ต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนสูง แล้วการมีความคาดหวังของครอบครัวต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนสูง ทำให้นักเรียนตั้งใจเรียน จึงทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนสูง ดังนั้นความคาดหวังของครอบครัวต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน จึงเป็นตัวแปรสอดแทรก ลักษณะที่สองเป็นตัวแปรสอดแทรกที่ทำให้ผลที่ตัวแปรต้นมีต่อตัวแปรตาม ต่างไปจากสภาพที่ควรจะเป็น อาจเกิดขึ้นแต่เราไม่อาจรู้ล่วงหน้าได้ว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่ จึงไม่สามารถควบคุมได้ ตัวแปรเหล่านี้เช่น ภาวะสุขภาพ ความวิตกกังวล ความเมื่อยล้า หรือความตื่นเต้นของผู้สอบ เป็นตัวแปรที่ไม่สามารถมองเห็น หรือจัดกระทำได้มีความเป็นนามธรรมสูง หรือเกิดจากปัจจัยภายนอก หรือสิ่งแวดล้อมเช่น เสียงรบกวน สถานที่ไม่เหมาะสม อุณหภูมิไม่เหมาะสม เป็นต้น